เจออะไรเนี่ย
ล่าสุดไปภูกระดึงมา มันก็เหนื่อยเนาะ เราเจอใครเปิดเพลงอะไรแล้วก็ฟ้อนเล่นเต้นทักทายเขาไปเรื่อยฮะ มันเหนื่อยไงกว่าจะถึงหลังแปเนี่ย เดินมาตั้งนานนะเพิ่งจะถึงหลังแป ต้องผ่านต้นสนต้นนี้นะทุกคน นี่เดินมาสักพักก็ เจอละ ลานกลางเต็นท์วังกวาง
เย้ถึงแล้ว
สถานที่ฟอกปอดของเรา
ขา ขารากไปหมดแล้ว ถึงลานกลางเต็นท์แล้ว สุดยอดเลย มาถึงตอนเที่ยงสี่สิบเก้า ล่าสุดครับ ฝนตก โอ้โห
คือประเด็นคือเราผูกเปนอนไง แล้วฝนมันตกไง แล้วไฟชีตเราแผ่นบางๆเล็กๆอ่ะ
ฝนตกหมอกจัด
เกือบเอาไม่อยู่ ช่วงกลางวันก็ไปเดินเล่นเส้นน้ำตก น้ำก็ใสเย็น ก็มีทากบ้างแหละ แต่ก็เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร โดนไปสองตัวสามตัว ก็เดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อย เจอใคร ยืนอยู่ถ่ายรูปก็ไหว้วานให้เขาหยิบโทรศัพท์ตั้ง ท่าถ่ายรูปให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย
น้ำเย็นเจี๊ยบ
พอช่วงบ่ายๆเราก็เดินมาถึงริมหน้าผานะครับ ตอนนี้เราก็จอดกันที่ ผาเหยียบเมฆนะครับ รอดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าวันเนี้ย เมฆเยอะแล้วก็ ฟ้าปิดนะครับ เลย ไม่ทันพระอาทิตย์ตกนะ คือทันก็มองไม่ค่อยเห็นนะ
นี่เรามาเจอ
ขากลับแล้วก็เจอลิงนะครับ
ริงที่ภูกระดึง
ก่อนถึงซัมแฮกอะจำไม่ได้ว่าซัมอะไร
มองไม่เห็นลิงใช่ไหม
ก็ เนี่ยครับ มาไม่เคยเจอสัตว์ เจอกวาง
ไม่ใช่ละโอ้ยังไง
แต่เพิ่งเจอลิงครั้งแรก
ตอนนี้ก็เริ่มหากิน อุ้ยอุ้ย ใกล้เขตคน อีกหน่อยก็คงไปร้านค้า หนาคือริงแทะ อืม มันเจ็บหรือเปล่าวะนะ เราอยู่ซ้ำเลยนะ
อืม ลืมแล้ว
ก่อนถึงซ้ำแฮกครับ นี่ใบไผ่มันก็กินบ่ มันคิดว่าเจ้าของเป็นแพนด้าบ่ยังไง
มันมีหยังกิน
ยังไงก็ระมัดระวังริงกันด้วยนะครับ